สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวตัวจับมือถือ MOTOTEC กันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ซึ่งอันเนี้ย มีกันสั่นถึง 4 แกนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันดียังไงนะ ในความคิดผมนะครับ อันแรกเลยก็คือ ข้อดีของมันเลยคือ มันปรับได้อิสระนะครับตอนเนี้ยผมยก มันตั้งขึ้นมานะครับเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าเห็นปะมันโคตรสูงเลยนะ ถ้าใครแบบ ตัวเตี้ยๆหน่อยก็จับมันตั้งสูงแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะอยู่ ตรง หน้าจอพอดีเลยนะ ครับ ประมาณนี้เลย อันเนี้ยผมลองทดสอบแล้วก็คือ ผมลองวิ่งความเร็วที่120นะครับ มันก็ไม่ดิ้นไปไหนเลยนะโคตรแน่นอะตรงเนี้ยตัวล็อกเนี่ย ไม่เห็นปะ ถ้าเราขันจนแบบแน่นปักอะก็อันนี้เป็นวิธีการใช้งานของผมนะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือ อันนี้ผมปรับไว้ใกล้หน้าจอใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขยับขึ้นมาหน่อย เราจะบีบตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หมุนออก หมุนออกมาให้มากที่สุดครับ ชุบ แล้วมันก็จะกางออกอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะใส่เข้าไปเลย แล้ววิธีเราล็อกก็แบบนี้เลย เดี๋ยว ชุบ เอาแค่พอตึงๆพอนะทุกคน เพราะว่าตัวเนี้ยผมลองขับไป ที่พิษณุโลก ใช้ความเร็วประมาณ120 103อย่างเงี้ยครับ วิ่งชนเนิน ร้อยป่าถนน แน่นมากเลยนะครับ ไม่มีแบบขยับเลยอะ แน่นปัก แล้วก็เวลาเราถอดเราก็บิดตรงนี้ได้เลยปุ๊บ หยิบออกแล้วโคตรง่ายปะ หยิบใส่ หยิบออก โคตรสะดวกอะ เนี่ยครับ แต่ผมติดอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราไม่ใช้งานมันอะทุกคนเห็นป่ะว่า หน้ากากมันจะกางออกแบบนี้ มันจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เวลาเราเลิกใช้เราก็เก็บมันนะครับ ผมก็จะบีบมันก่อน แล้วเราก็จะหมุนมันเข้าไป หมุนมันจนแน่นนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ แค่นี้เอง ง่ายๆ นะครับ มันปรับได้เยอะมากเลยนะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกเลย อันเนี้ยผมพยายาม ทำให้มันเอนไปหาหน้าจอมากที่สุดนะครับ เพื่อว่าเวลาเราตั้งอ่ะ มันจะอยู่ประมาณนี้ แน่ โดยรวมผมคิดว่าดีนะ ในราคาที่ผมจ่ายไป 599 บาท เพราะว่ามีการสั่นถึง 4 แกนแล้วก็แน่นมาก เป็นลูกยางนะครับกันสั่นดึบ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  เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องกันสั่นกันบ้างดีกว่า คือสินค้าตัวนี้ครับผมทดลองใช้มาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็มีขับไป 200 กว่ากิโลนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างใช้งานได้ง่ายนะครับ ในการถอดเข้าถอดออก และอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีสำหรับโทรศัพท์มือถือก็คือมันมีการสั่นเพิ่มขึ้นจาก 3 แกนนะครับ ตอนนี้เป็น 4 แกนนะครับสำหรับใครที่ออกเดินทางบ่อยๆผมคิดว่าหรือว่าสายไรเดอร์อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่ามีการสั่น 4 แกนแล้วก็ใช้งานง่าย ถอดง่าย ถ้าเราดูตามคลิปวิดีโอก็คือลูกยางอ่ะมันจะเด้งแบบดึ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 บ เพื่อป้องกันกล้องของเราในการพังนะฮะเดี๋ยวยังไงลิงก์สั่งซื้อนะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่าง อันนี้เป็นตัว MOTOTEC MT-QD Plus นะครับ มันมีแบบทั้งติดกับบาร์แล้วก็มีติดกับหูกระจกนะ ใครสะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็สินค้าของเขานะครับ รับประกัน 3 เดือนทุกชิ้นส่วน แตกหักเคลมนะครับ เคลมได้ แต่ว่าไม่คุ้มครองในการรถล้มเนาะ แล้วก็อะไหล่มี service ทุกชิ้นนะครับ ชิ้นไหนพังเราก็ไปซื้อชิ้นนั้นมาเปลี่ยนใหม่ได้เลย ก็ตอนนี้เรากำลังดูวิดีโอตัวอย่างในการทดสอบการสั่นของผมนะ มันอาจจะไม่ค่อยแม่น 100% หรอกทุกคน แต่ว่าให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน โอเคครับ แล้วก็อันนี้เป็น คลิป รีวิวตัวจับมือถือ MOTOTEC นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้ ตอนนี้รถผมก็ไม่ค่อยได้แต่งอะไรเพิ่มแล้ว เพราะว่างบหมดด้วย แล้วก็ ของที่จำเป็นที่คิดว่าจำเป็นก็แต่งไปหมดแล้วครับตอนนี้ โอเคครับทุกคนก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับหมีรีวิว เราจะไปรีวิวอะไรกันต่อแล้วเราจะไปเที่ยวไหนก็ฝากติดตามรับชมด้วยครับ สวัสดีครับ